สวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องปืนยิงปลาช่างเกรซนะครับผมวันนี้เป็นงาน พันท้ายหนังสติ๊กนะครับวันนี้จัดส่งให้นะครับลูกค้านะครับผม ไม่ได้ทำสีนะครับเป็นงาน ทำเสร็จแล้วครับแต่ให้ลูกค้าไปทำสีเองครับผม เป็นงานหนังสติ๊กครับผมเป็นทรง sniper นะครับผม ต่อลายให้นะครับ เป็นงานไม้สักทองครับผมตัวนี้เป็นไม้สักทองต่อตูดให้อุดตูดให้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นร่องนิ้วครับผมร่อง1นิ้ว เจาะไกให้พร้อมครับผม นี่ครับกัดลายให้นะครับสวยๆนะครับเป็นไม้สักทอง เดี๋ยวผมจัดส่งให้วันนี้นะครับ ตัดรอบตอนเย็น ลายสวยๆนะครับผม เดี๋ยวจัดส่งให้เย็นนี้ครับมาถ่ายให้ลูกค้าดูก่อนครับ เป็นงานไม้สักทองลูกค้าเอาไปใส่ เป็น สติ๊กนะครับท้ายหนังสติ๊ก ก็มีไกหนึ่งตัวนะครับผมไก2ระบบแล้วก็ ยาง1เส้นพร้อมหนังรองแท้นะครับยางพม่า ทนทานนะครับยืดหยุ่นไม่ต้องกลัวขาดนะครับ สนใจนะครับสอบถามทักเฟซทักไลน์มาได้นะครับผมหรือโทรมาได้นะครับผม จะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ล่างคลิปนะครับผม ครับงาน อันนี้เป็นงานหนังสติ๊กท้ายหนังสติ๊กครับ เดี๋ยวจัดส่งให้ครับ โอเคนะครับวันนี้มาถ่ายให้แค่นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยครับผม กด ถูกใจให้ด้วยครับ ฝากติดตามด้วยครับ ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ